ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งกำลังระบาดระลอกใหม่ในหลายประเทศ ได้ทวีความรุนแรงและมีผู้ติดเชื้อต่อวันเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้ประชาชนต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตให้อยู่ในรูปแบบชีวิตวิถีใหม่หรือ New Normal ตำบลท่าฉนวน อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย ถือได้ว่าเป็นพื้นที่วัดใจของทุกภาคส่วน เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่พบผู้ติดเชื้อ Covid-19 เป็นแห่งแรกและแห่งเดียวของจังหวัดสุโขทัย และนี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของความท้าทาย ที่ทุกภาคส่วนได้ร่วมมือกันอย่างแข็งขัน เพื่อสกัดกั้น ยับยั้ง และควบคุมไม่ให้สถานการณ์การแพร่ระบาดขยายวงกว้าง มีการปิดหมู่บ้านไม่ให้คนผ่านเข้าออก ส่งผลให้การใช้ชีวิตของคนในหมู่บ้านเป็นไปด้วยความยากลำบาก
มีบ้างเนาะไปตามตลาดเนี้ยเนาะ เขาก็จะว่าออกมาทำไมอะไรรีบออกมาทำไมเนาะ
สตรีเป็นอีกหนึ่งกำลังหลักสำคัญของการขับเคลื่อนชุมชนเข้มแข็ง โดยเฉพาะในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อ Covid-19 สตรีอำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย นำโดยคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ ได้รวมพลังกับสตรีทุกๆอำเภอในจังหวัดสุโขทัย ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างศักยภาพสตรีสุโขทัย รวมใจสู้ภัย Covid-19 ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้พลังของสตรีในการส่งเสริม และสนับสนุนให้ทุกครัวเรือนปลูกผักสวนครัว ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อ Covid-19 เพื่อเป็นการลดรายจ่าย การดูแลสุขภาพเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเอง และเสริมสร้างให้เกิดความรักความสามัคคีในครอบครัว
ได้มีการส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง เพื่อเป็นการลดรายจ่าย
การขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างศักยภาพสตรีสุโขทัยรวมใจสู้ภัย Covid-19 ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของจังหวัดสุโขทัย ประเภทเงินอุดหนุน โดยมีการอบรมเชิงปฏิบัติการวิทยากรปลูกผักสวนครัว ให้กับประธานกรรมการพัฒนาสตรีทุกหมู่บ้าน ซึ่งเป็นครูกอ แล้วนำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดให้กับครูขอ ซึ่งเป็นกรรมการพัฒนาสตรีในหมู่บ้านของตนเอง จากนั้นครูขอจะเป็นแกนนำหลักในการส่งเสริมให้ทุกๆครัวเรือนปลูกผักสวนครัว จนนำไปสู่การจัดตั้งธนาคารพอเพียงในทุกหมู่บ้าน เพื่อเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนกล้าพันธุ์และเมล็ดพันธุ์ผัก รวมถึงเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การปลูกผักของคนในชุมชน
การปลูกผักสวนครัวเนี่ยทำให้คนในชุมชนเนี่ยลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้
จากการอาศัยพลังสตรีในการขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างศักยภาพสตรีสุโขทัยรวมใจสู้ภัย Covid-19 ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อต่อสู้กับวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อ Covid-19 ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า พลังสตรีเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญ ที่จะช่วยขับเคลื่อนประเทศให้ฟันฝ่าวิกฤตการณ์ต่างๆไปได้
รวมพลังสตรีสุโขทัยรวมใจสู้ภัยโควิด-19 เย้